สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดจังหวัดสบายดีทุกท่าน FC มาเอาอีกหนึ่งวิธีไล่นก FC นะ ด่างนี่ปลดประจำการเลยนะครับผม ขาดลงลิงนะ เดี๋ยวทำไล่นกแทน ย้ายด่างทำให้นกตกใจให้นะครับผม น่าช่วยเยอะนะครับผม FC นะ พอปลาพอแล้วปลา ทำไล่นกต่อ อีกทีนะ โอ้โห มุนอุ้ยปุ้ยเลย ก็ช่วยนกนะเห็นนกก็กลัวกลัวนะนกกลัว เอา ทำไม่กลัวก็ไม่เป็นไร เราได้ป้องกันทำทุกวิธีทางไอ้ทีนะ มา เลย ก็ทำทุกวิธีทางผมให้นกมันตกใจนะผมเอ้า กี่กัดทางเปล่าวะ ตัดทางเปล่า โอเค ก็ตรง นี้นกชอบลงไง นกชอบลงเดี๋ยวขายวางซะเลยนะครับผม พอนกเห็นนก กลัวกลัวนิดหน่อยยังดีฮะที่นะ นี่เดี๋ยววางให้มันสุดขายเก่าขายขาดแล้วนะครับพี่น้อง ใช้ไปประโยชน์นะครับขายเรา เสาดักปลาแล้วก็มันดักนกตอนครับผมไม่ดักครับไล่นกนะครับเบิ่งนี่ เอาตรงที่นกกินนะ FC นะนี่ ขอบๆนี้ นกอร่อยแล้วนะครับผม มาย้ายดาวต่อนะ FC นะ ต่อ อีกว่าทิ้ง ด่างเก่ามีค่านะครับ เห็นนกตกใจบ้างนะครับผม ตกใจแล้วแหละ นกก็กลัวแล้วแหละ เราควรติดข่ายติดด่างนะครับผม ถ้าไม่กลัวก็ไม่เป็นไร <laughs> ครับ เอฟซี เฮ้ย เห็นแล้ว ไหนนอ ไหนนอ <laughs> ให้คุณยายทำมาทำอะไร <laughs> ทำทุกวิธีทางเลยนะ นี่ อ่ะ โอเค ก็กันไว้มุมนึงนะครับผม นี่ เผื่อนกเห็นแล้วนกจะตกใจนะ เอฟซี นะ มุมนี้ข้าวที่ว่าโดนนกจิกกินแล้วนะครับ เอฟซี นะ ต่อไปก็จะช่วยระดับหนึ่งนะครับผม จ้า เอ้า นี่ครับ จากไล่ปลา จากใส่ปลาไปใส่นกเองนะ ก็มีค่าอย่าทิ้งนะ เอฟซี พอให้นกตกใจ อ่ะ ขอบคุณการรับชมนะครับ คลิปนี้สั้นๆ นะครับผม ทำที่ไล่นกนะครับ รอครับ สวัสดีครับ